สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ วันนี้ Nai phon ก็มาทำงาน ที่บริษัทเนาะ เขามานั่งอยู่ที่สวน เรือนเพาะชำ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง Nai phon เนาะ คราวที่แล้วเขามานั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่วันนี้ลืม เอาขาตั้งกล้องมา แต่ว่าลืม ไมโครโฟนไร้สายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม Nai phon ดูเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวน Nai phon ใช้ small talk นะครับ ไม่ทราบว่าทุกท่านไปตรวจอีเมลหรือยัง Gmail เนาะ นะครับ วันนี้วันที่1นะครับวันที่1ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปต้นคลิปอวยพรก่อนเลยเพราะว่าวันนี้วันที่1เนาะ ก็ท่านใดโชคดีก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ออกพรีเมียร์ประมาณทุ่มหนึ่ง ที่ประเทศไทยเนาะนะครับ วันนี้ Nai phon ก็จะมาพูดเรื่องคลิป Short นะครับ คลิป Short ที่พี่ยูเขามีโบนัสให้เรานะครับว่า ได้อย่างไร คุณสมบัติ การที่เราจะได้เงินโบนัสจากคลิป Short มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ประเทศอะไรบ้างที่ มีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัส จากคลิป Short นะครับ ส่วน การคำนวณว่า กี่วิว ถึงจะได้โบนัสนะครับโบนัสจากคลิป Short ของ YouTube นะครับ ก็พอดีนายพลก็ไปอ่านเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวานนายพลก็ได้รับอีเมล บางท่านก็อาจจะได้รับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไปตั้งค่า การรับข่าวสารจาก YouTube ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ได้รับ บางท่านก็อาจจะได้รับ สำหรับแนวทางการหารายได้ของที่ YouTube ที่เขา มอบให้แก่พนักงาน ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ก็ ที่ YouTube เขาตั้งรางวัลโบนัสไว้ให้100 ล้านนะครับ US ดอลลาร์นะครับผม100 ล้านถึง 10,000 ถึง 10,000 US ดอลลาร์เนาะนะครับ 10,000 US ดอลลาร์คือโบนัสสูงสุดนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันวันนี้ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยอย่าเพิ่งรำคาญหนีจากนายพลไปไหนนะครับ ก็มาฟังด้วยกันนายพลอาจจะลีลาเยอะ เพราะว่านายพล ก็ชอบดนตรีครับเป็นนักดนตรีเนาะก่อนออกก่อนเข้าคลิปก็จะมีเพลงมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ก็มันเป็นเทรนด์เป็นแบรนด์ คือสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะครับ ก็มาฟังเกี่ยวกับเรื่องโบนัสนะครับ พี่ยูเขาตั้งรางวัลไว้ให้100 ล้านนะครับ100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ สำหรับเงินโบนัส เฉพาะคลิป Short นะครับให้ทุกท่านนะครับ ก็ เขาตั้งมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะไม่ใช่ปีนี้แหละปี 2021 แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงปี 2022 นะครับ ก็คือ 2565 ด้วยนะครับ แต่ตอนนั้นประเทศไทยยังไม่ได้รับนะครับตอนนี้ได้รับแล้วเดี๋ยวมาฟังว่า มีประเทศไหนบ้างที่ ภูมิภาคไหนบ้างที่ได้รับ มีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัสจากคลิป Short ของ YouTube นะครับผม คลิป Short ก็คือคลิปสั้นเนาะ คลิปสั้น ไม่เกิน60วินาทีก็คือไม่เกิน1นาที ถ่ายแนวตั้งเนาะเอ้ยถ่ายแนวนอนอย่างนี้เอ้ยถ่ายแนวตั้ง สัดส่วน9:16นะครับผมทุกท่านก็น่าจะทราบแล้วเนาะ กับโบนัส100 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 หรือว่าปีคศ 2021 แล้วก็ 2022 นะครับผม คนที่มีสิทธิ์จะได้รับ เงินโบนัสก็คือ ช่องที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปี ขึ้นไปนะครับแล้วแต่ประเทศนะครับก็คืออายุที่ บรรลุนิติภาวะนั่นนะครับ ตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไปเข้าเกณฑ์ของสหรัฐอเมริกาเนาะ 13 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะถ้าประเทศไทย 18 ปีนะครับผม ก็ประเทศที่มีสิทธิ์เดี๋ยวนายพลจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ หลักเกณฑ์การทำ YouTube Short นะครับคือ คลิปสั้นนะครับผมคลิปสั้น ช่องก็ต้องมีวิดีโอสั้นอย่างน้อย1รายการนะครับ ในช่อง เขานับ180วันนะครับ180วัน หมายถึงว่าช่องเราคลิปเราเนี่ย ต้องมีคลิปสั้น อย่างน้อย1รายการนะครับ <coughs> ในช่องนะครับภายใน128วันนะครับผ่านมาที่ผ่านมาเนาะนะครับก็ปฏิบัติตามกฎชุมชนนะครับคลิป Short ก็ต้องปฏิบัติตามกฎชุมชนเนาะ แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์นโยบายสร้างรายได้นะครับ หมายถึงว่าท่านที่ เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ก็จะมีสิทธิ์อีกแบบหนึ่ง ท่านที่ยังไม่มีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัสจากคลิป Short คลิปสั้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียด Nai phon จะพูดต่อไปนะครับ ก็ วิดีโอที่มีลายน้ำ วิดีโอที่มีโลโก้มีลายน้ำนะครับ ไม่ใช่ต้นฉบับ นะครับวิดีโอซ้ำ ทำซ้ำของคนอื่นนะครับไม่มีสิทธิ์นะครับ ก็หมายถึงว่าคลิป Short ที่ผิดกฎ YouTube อ่ะไม่มีสิทธิ์ได้รับ คลิป Short ที่ไปเอา TikTok มาเป็นคลิปสั้น แล้วก็ไปโดนลิขสิทธิ์ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ คือคลิปไหนที่ผิดกฎชุมชนอ่ะ มาทำเป็นคลิป Short ไปเอาของเขามาเอานู่นเอานี่มาที่ไม่ใช่ตัวเองทำนะ ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับผม กฎชุมชนก็หมายถึงว่าปฏิบัติตาม กฎ ชุมชนนะครับ ครับต่อไปก็ <coughs> มาพูดถึง ประเทศนะครับ เขายังให้ไม่หมดนะแต่เขาพยายามจะขยาย ภูมิภาคก็คือขยายหลายๆประเทศให้ทั่วถึงทั่วโลกนะครับผม ประเทศที่มีสิทธิ์ได้รับโบนัสจากคลิป Short จากคลิปสั้นนะครับ Nai phon จะอ่านให้หมดเลยนะครับผมก็อาจจะช้าหน่อย หนึ่งนะครับ แอลจีเรีย ฟินแลนด์ คูเวต ฟิลิปปินส์ไต้หวัน อาร์เจนตินาฝรั่งเศส เลบานอนโปแลนด์ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยครับประเทศไทยก็ได้รับแล้ว ประเทศไทยเพิ่งได้รับนะครับประเทศไทยนะครับ ครับต่อไปครับออสเตรเลีย เยอรมนี มาเลเซีย รัสเซีย ตุรกีฮ่องกงเม็กซิโกซาอุดิอาระเบีย บราซิล อินเดียโมร็อกโก สิงคโปร์ เอมิเรตส์ แคนาดา และอินโดนีเซีย เนเธอร์แลนด์แอฟริกาใต้ สหราชอาณาจักรก็คืออังกฤษนะครับผม โคลอมเบียชิลีอิรักนิวซีแลนด์เกาหลีใต้อิตาลี ไนจีเรียสเปน สหรัฐอเมริกาเดนมาร์กญี่ปุ่นด้วยนะเดนมาร์กญี่ปุ่น นอร์เวย์สวีเดน เวียดนาม อียิปต์ จอร์แดนสวิตเซอร์แลนด์นะครับนี่คือประเทศที่ได้รับเงินโบนัสจาก คลิปสั้นหรือว่าคลิป Short นะครับผม100 ล้านเหรียญดอลลาร์ US นะครับผมแล้วก็ประเทศที่ไม่มีในที่นายพลกล่าวไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์ได้รับ ประเทศไทยก็เพิ่งได้รับปีนี้นะเพิ่งได้รับนี่เองนะครับแล้วก็ประเทศน้องๆที่อยู่ก็มีเยอรมัน ญี่ปุ่นก็ได้รับแล้วสวีเดนนี่นะครับก็ได้รับสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษ นะครับเกาหลีใต้นะครับอิตาลีนะครับ ประเทศกรีกไม่มีนะครับน้องแอนแล้วก็ ใครคนหนึ่งอ่ะน้องอ้อมเนาะกรีกไม่มีครับผม ยังไม่มีนะครับก็จะขยายอยู่เนเธอร์แลนด์ก็มีแล้วนะครับ ประเทศกรีกไม่มีนะครับมาเลเซีย ก็คือน้องรักมีแล้วครับน้องรักนะครับแคนาดาน้องๆก็มีนะครับสิงคโปร์ คุณประสิทธิ์เนาะอยู่เนาะแคนาดาน้องวนิดา เลสซีนะครับ ก็ได้อยู่ประเทศที่นายพลไม่ได้กล่าวถึงก็คือประเทศกรีซ นะครับที่มีน้องๆอยู่ ก็มีน้องอ้อมเนาะ แล้วก็น้องแอนอาชิตาเนาะอยู่ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัสจากคลิป Short นะครับผม นะครับก็นี่คือประเทศที่ได้รับมีประเทศไทยด้วยนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติ ท่านที่จะได้รับโบนัสจากคลิปสั้นนะครับ ก็คืออายุ 13 ปีขึ้นไปอันนี้เขาเอา rate ของ USA ก็คือของสหรัฐอเมริกาเนาะหรือบรรลุนิติภาวะ ของแต่ละประเทศ นะครับ ต้องได้รับ อนุญาตจากผู้ปกครอง 13 ถึง 18 ปีนะครับต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองด้วยนะครับสำหรับคลิป Short ที่จะได้รับเงินโบนัสนะครับ เปิดสร้างรายได้ ได้แล้วหรือยังไม่เปิด ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัส100 ล้านเหรียญ US จากพี่ยู คลิปสั้นนะครับจากพี่ยูเหมือนกันนะครับ ก็การรับเนี่ยเขาจะยกยอดนะครับยกยอดแต่ละเดือนเดือนนี้ได้กี่วิวเขาไม่ได้บอกว่ากี่วิวเขาถึงจะให้เนาะ เขาบอกว่า เดือนนี้ ได้100วิวคลิปสั้นเนาะเขาก็บวกรวมไปเรื่อยรวมไปเรื่อยจนกว่าจะถึงเกณฑ์เขาแล้วเขาจะโอนให้นะครับผม เดี๋ยวนายพลก็จะมาเล่าวิธีโอนแล้วเขาโอนให้อย่างไรนะครับผม ก็บอกว่า จะนับรวมยกยอด ในเดือนต่อไปจะแจ้งทางเมลนะครับถ้าท่านใดได้รับเนาะจะแจ้งทางเมล และจะแจ้งทางแอป YouTube แล้วก็แอปของ Google นะครับผมหรือว่าจดหมายของ Google หรือว่า YouTube นี่แหละนะครับ ก็สัปดาห์แรกของเดือนนะครับหลังจาก ก็คือสัปดาห์ที่2อ่ะ สัปดาห์ที่2ของเดือนนั่นแหละหลังจากสัปดาห์แรกของเดือนก็คือสัปดาห์ที่2ที่3ขึ้นไปเนาะนะครับ แล้วก็ ทั้งจำนวนเงิน และวิธีรับนะครับเขาก็จะบอกนะ จำนวนเงินและวิธีรับเขาก็จะบอกเรานะครับผม คนที่ผ่านกฎนะครับสำหรับท่านที่ผ่านกฎ นะในเกณฑ์การได้รับเงินโบนัสจากคลิปช็อตคลิปสั้นนี่นะครับท่านที่ผ่านกฎหลังจากสัปดาห์แรกของเดือน ขอรับ ชำระเงินโบนัส ได้จนถึงวันที่25ของแต่ละเดือน มิเช่นนั้นโบนัสจะหมดอายุนะครับหมายถึงว่า ท่านที่ผ่านกฎเนี่ย ต้อง ไปขอรับเงินโบนัสถ้าเขามีจดหมายมาบอกเนาะภายในวันที่25ของเดือนนะครับถ้าเราไม่แจ้งรับ ขอรับนะครับ ถ้าเรา Nai phon นี่มีคลิปช็อตแล้วก็ผ่านกฎแล้วต้องไปแจ้งภายในวันที่25นะครับหลังจากได้รับจดหมายอีเมลจากพี่ยูนะครับของแต่ละเดือนเนี่ยถ้าเราไม่แจ้ง ความประสงค์ว่าเราจะรับเงี้ยถ้าเขาส่งให้เราเนาะ ไปกดตกลงกด รับสิทธิ์อะไรที่เขากำหนดให้ เกินวันที่25ของแต่ละเดือนเราก็จะไม่ได้รับเนาะนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับน้อยรับมากเขาส่งมาบอกเราต้องไปกดรับนะครับผม นะครับ เขาบอกว่า แต่ถ้าหากไม่ได้รับเมลนะครับโปรดตรวจสอบจดหมายขยะของคุณบางทีระบบ AI เขาตรวจผิดพลาดเนาะมันก็จะไปกองอยู่ที่ เมลขยะเราก็ต้องไปตรวจตรงนั้นด้วยเนาะ นะครับก่อนวันที่20กว่าๆเลย20ขึ้นไปเราก็ไปตรวจดูเอ้ยมีเมลโบนัส คลิปช็อตหรือเปล่าเราไปตรวจในถังขยะถ้าเกิดไม่เจอเมล นะพี่ยูเขาบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่า ความผิดพลาดของระบบ AI มันก็ย่อมมีเพราะว่าคนทำช่อง400กว่าล้านช่องเนาะ ทั่วโลกนะ ระบบอาจจะผิดพลาดเขาก็เลยให้เราไปตรวจตรงนี้ด้วยไปตรวจถังขยะ อีเมลขยะเราอะนะครับผมมันอาจจะไปอยู่ตรงนั้นก็ได้เนาะนะครับ จำนวนที่จะได้รับนะครับแต่ละเดือนขึ้นอยู่กับฐานผู้ชม นะครับขึ้นอยู่กับฐานผู้ชม ว่าเขาชมกี่วิวกี่ครั้งต่อคลิปอะไรประมาณนั้นเนาะแต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่ครั้ง กี่วิว100วิว1,000วิว10,000วิวเขาไม่ได้บอกนะครับ เขาไม่ได้บอกว่า Nai phon ไปอ่านแล้วเขาไม่ได้บอกนะครับแล้วก็เงินจำนวนนี้ก็จะหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับสำหรับท่านที่ผ่านกฎแล้วเนาะนะครับ ข้อกำหนดในการรับโบนัสนะครับใน YouTube Studio มี2ขั้นตอนนะครับใน YouTube ถ้าเกิดเราได้รับเมลเนาะก็เข้าไปที่ YouTube Studio สำหรับท่านที่ผ่านกฎแล้วเนาะ นะครับ ไปที่ YouTube Studio หลังบ้านเนาะ2ขั้นตอน1ยอมรับ ข้อกำหนดรับโบนัสแล้วก็ยอมรับนะครับกดตกลงนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าลิงก์ บัญชีเราเนาะ ให้ไป เชื่อมโยงกับ AdSense นะครับ แต่ว่าเราผ่านแล้วอ่ะยอด MCN ยอดเงินที่เราได้แต่ละเดือน เขาอัตโนมัติอยู่แล้วสำหรับท่านที่ผ่านแล้วนะครับ ต้องทำการตั้งค่า2ขั้นตอนนี้แต่เราก็ต้องทำการตั้งค่าด้วยนะครับก็คือไปรับข้อตกลงเงินโบนัส คลิป Short แล้วก็ตั้งค่าให้มันโยงไปกับ บัญชี AdSense นะครับผม หากตั้งค่าแล้ว 2-3 วันนะครับYouTube จะส่งเมลแจ้งให้ทราบนะครับ ถ้าเราตั้งค่ารับโบนัสถ้าพี่อยู่แจ้งมาเนาะ เขา ก็จะส่งเมลมาให้เราทราบว่าเราแจ้งแล้วนะโอเคคุณได้รับอนุมัติประมาณนั้นนะครับ รับเงินโบนัสได้อย่างไรนะครับอันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ15 นาทีแล้วนะ รับเงินโบนัสจากคลิป Short ได้อย่างไรนะครับผมต้องตรวจสอบว่าได้ลิงก์บัญชี AdSense นะครับ ได้รับอนุมัติหรือยัง หากบัญชี AdSense หากมีบัญชี AdSense อยู่แล้วจะได้รับเงินโบนัสพร้อมรายได้อื่นๆจาก YouTube ในแต่ละเดือนนะครับ ก็คือเราจะได้เงินถ้าได้รับ AdSense แล้วอ่ะ เราไปตกลงอะไรเรียบร้อยแล้วเงินเราก็จะได้พร้อมกับ เงินรายได้จากการโฆษณาในคลิปเราคลิปอื่นที่ไม่ใช่คลิปสั้น นะครับของแต่ละเดือนนะครับผม แต่ท่านที่ยังไม่ผ่านเนาะ ท่านที่ยังไม่ผ่านก็ได้รับเหมือนกันนะแต่ต้องไปตั้งค่าเนาะก็คือ ตั้งค่าการตั้งค่า AdSense ครั้งแรกก็คือคนที่ยังไม่ผ่านเนาะแต่ว่าได้รับเงินโบนัสจากคลิป Short นะครับ ก็ ไปตั้งค่านะครับมันมีอยู่ประมาณ7ข้อเนาะลองไปอ่านดูก็ได้เนาะ Nai phon จะเล่าคร่าวๆให้ฟังเนาะ อ่านรายละเอียดไม่ยากครับ ไปตั้งค่า AdSense ครั้งแรกนะครับถ้าเรายังไม่ผ่านเนาะก็ยอมรับข้อตกลงหรือว่าท่านเพิ่งผ่านนะครับ ท่านได้รับเงินโบนัสจาก คลิป Short คลิปสั้น ท่านก็ต้องไปยอมรับข้อตกลงนะครับข้อ1นะครับก็ เลือกเริ่มต้นตั้งค่าบัญชี AdSense นะครับข้อ2เนาะ3ระบบจะถามว่าคุณมีบัญชี AdSense อยู่แล้วหรือไม่นะเขาจะถามนะครับ ถามทุกคนนะที่ผ่านเนาะที่ผ่านกฎใหม่ๆเนาะ เราต้องบอกว่าไม่นะครับถ้าท่านยังไม่ได้ต้องจำไม่ได้นะว่าเรายังไม่ได้ลง ลิงก์บัญชี AdSense นะครับต้องตอบว่าไม่นะครับผม แต่เราต้องจำให้ได้ว่าเราลงหรือยัง นะครับเราสมัครหรือยังนะครับผม4นะครับ เลือกดำเนินการต่อไป5เลือกบัญชี Google 6ยอมรับข้อกำหนด เลือกสร้างบัญชี7ป้อนที่อยู่แล้วก็ส่งกดส่งนะครับไปอ่านดูรายละเอียดนะครับท่านใด ยังไม่ทราบเนาะ ก็น่าจะไม่เหลือบากกว่าแรงไม่ยากเนาะ แล้วก็ จะได้รับเงินโบนัสเมื่อใดก็คือประมาณ ท่านที่ ท่านที่ยังไม่ผ่านก็ประมาณ 4-6 สัปดาห์ จากวันที่ขอรับนะครับท่านจึงไม่ผ่านนะครับ ท่านที่ผ่านแล้วก็วันที่ 21 ถึงวันที่ 26 ของเดือนต่อไปนะครับนี่คือ ความรู้ใหม่ที่นายพล มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิป short นะครับ ก็ พี่ยูเขาก็จะพยายามให้เรา มีรายได้เกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ ช่องน้อยๆเล็กๆอย่างพวกเราที่จะได้เงิน จากพี่ยูจากการโฆษณาที่เข้าในคลิปปกติเรานะครับมันก็ไม่ง่าย ถ้าปังหรือว่ายอดวิวเยอะก็ดีไปอย่างนายพลไม่ปังเงี้ยมันก็ น้ำซึมบ่อทรายมันก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องจะช้าหน่อยนะครับ ก็ พี่ยูเขาก็พยายามหา รายได้ให้เรามีรายได้แล้วก็ทำคลิป short นะครับ ทำไปเลยครับคลิป short ท่านยังไม่ผ่านหรือผ่านแล้วก็ทำนะครับก็ทำได้นะครับ ถ่ายแนวตั้ง สัดส่วนตั้งค่านะครับ9:16เนาะ นะครับ ก็ตั้งประมาณ55นาทีเพราะว่าพอเราไปอัพโหลดปุ๊บมันจะเลยไปอีก1นาทีนะครับมันจะเกินเนาะอย่าให้แบบ60วินาทีเป๊ะ1นาทีเป๊ะเนาะมันจะเกินเนาะมันก็จะเป็นคลิปธรรมดาเนาะ ก็ ถ้ามันปังหรือว่าไม่ปังก็แล้วแต่เขาก็จะเก็บยอดคนดูยอดวิวอ่ะ เก็บสะสมให้เราไปเรื่อยๆนะครับนับรวมกับเดือนอื่นไม่ใช่ว่าเดือนนี้ไม่ได้ตัดสิทธิ์เดือนหน้าไม่ได้ตัดสิทธิ์เขาไม่ตัดเขาบวกรวมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยอดเงินหรือว่ายอดวิวตามที่พี่ยูเขากำหนดนะในนี้ที่ไปพลไปอ่านมาเขาไม่ได้กำหนดว่าคุณต้องได้1,000 วิว10,000 วิวคุณถึงจะได้รับเงินโบนัสไม่ใช่ครับเขาไม่ได้บอกงั้นเขาบอกว่า ให้เราเก็บไปเรื่อยๆ นะครับอย่างน้อยก็มี1คลิปภายใน180วันคลิปสั้นเราก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ ท่านใดที่มีประสบการณ์หรือว่าเคยได้รับเงินโบนัสจาก คลิป short ก็มาเล่าสู่นายพลฟังด้วยว่าเขาทำอย่างไรนะครับกฎเกณฑ์ที่นายพลอ่านก็เป็น กฎเกณฑ์ของพี่ YouTube ข้อกำหนดต่างๆที่เขามาบอกเรานะครับ ท่านที่ไม่ผ่านก็จะได้ช้าหน่อย แล้วก็จะยุ่งยากเกี่ยวกับไปตั้ง AdSense นู่นนี่นั่นนะครับตามที่นายพลอ่านให้ฟังเนาะ ท่านที่ผ่านแล้วก็จะบวกรวมไปกับเงินที่เราได้ต่อเดือนภายในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 เดือนถัดไป ท่านที่มีรายได้จาก YouTube แล้วแบบนายพลอย่างเงี้ยที่ผ่านกฎแล้วนะครับก็ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ นายพลก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ยูทูบเบอร์ทุกบ้านไม่ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่นะครับ ทุกอย่าง ไม่มีอะไรตลอดไปนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาแม้กระทั่งกฎ YouTube แม้กระทั่งข้อกำหนดต่างๆของ YouTube เขาก็พยายามปรับเปลี่ยน เรื่อยๆเราก็ต้องศึกษาไปอ่านอีเมลบ้างหรือฟังจากช่องนายพลก็ได้หรือว่าหลายๆอาจารย์หลายสำนักก็ได้นะครับว่าความเคลื่อนไหวของ YouTube เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็ขอให้ท่าน ให้ความสนใจด้วยนะครับอย่าละเลยไปอ่านอีเมลด้วยอะไรด้วยนะครับ Nai phon เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกบ้านทุกช่องนะครับ เราไม่ใช่ช่องใหญ่เราช่องเล็กๆเราก็ค่อยๆเติบโตไป เหมือนเราหัดปั่นจักรยานแหละตอนแรกก็ตักตักตักไปก่อน <laughs> ก็จะปั่นได้เหมือนเป็นเด็กหัดเดินคานก่อน คานตั้งไข่ตั้งไข่ได้ก็ยืนแล้วก็เดินเนาะต้องค่อยๆไปไม่ต้องไปโฟกัสบ้านเอ๊ะบ้าน Nai phon ทำไมวิวเยอะจัง ไปบ้านคนโน้นทำไมวิวเยอะกัน <coughs> เอาเวลาที่ไป <coughs> โฟกัสชาวบ้านเขาอะมาโฟกัสตัวเองนะครับ เพื่อให้ ได้ ผลงานได้คลิปออกมาได้ดี ได้ยอดวิวได้คนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็พัฒนาไปค่อยๆทำนะครับ งานประจำมี ที่ได้รับตังค์เป็นเดือนได้รับทุกเดือนอ่ะเราทำไป อย่าเอาชีวิตมาทิ้งไว้กับ YouTube มากเกินไป แบ่งเวลาให้มัน balance นะครับ ไม่ใช่ Nai phon มาสอนแล้วก็เล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นแนวคิด นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ Nai phon ก็ขอจบเงินโบนัส100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ ท่านใดจะได้รับบ้างนะครับอย่างที่ Nai phon บอกให้ฟังเนาะก็ขอให้ทุกท่านได้รับเงินโบนัสแล้วก็คลิปปังๆ สุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆปลอดโรคปลอดภัยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มะละกอ พันเตี้ยนะครับ <laughs> มะละกอพันเตี้ย อันนี้ Nai phon ยืนนะครับผมเดี๋ยวนั่งลงเนาะ ดูครับนั่งลงแล้ว มะละกอพันเตี้ย มากครับ สูงประมาณเอว Nai phon ครับผม มะละกอพันเตี้ย สูงประมาณ150 เซนติเมตร ครับ เวลาจะเก็บต้องคานเข้ามาเก็บนะครับ มันเตี้ยครับ